สวัสดีครับ พบกับ Hock Dechathorn นะครับ ผมกลับมาแล้วนะครับในช่องเดิมนะฮะที่เรารันคอนเทนต์กันมาตลอดนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ หลายคนน่าจะเห็นโพสต์กันไปนะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับกลับมาขยับในคอนเทนต์ที่อยากจะเล่าให้หลายๆคนฟังมาเรียกว่าระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับนั่นคือเรื่องของ ลิขสิทธิ์เพลงรวมถึงการถูกขโมยเพลงบนช่องทางดิจิตอลนะครับก็เรียกสั้นๆว่าเราเจอโจรขโมยเพลงกันมานะครับเรื่องราววันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นไปนะครับหลายคนอาจจะเห็นใน Facebook กันแล้วนะครับถึงที่มีศิลปินฮิปฮอปท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือพี่นุ้ย P9D นะครับ P9D เนี่ยเขาได้เรียกว่าโพสต์นะครับพูดถึงเพลงที่ถูกขโมยไปบนดิจิตอลนะครับนั่นคือเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันก่อนนะครับกด subscribe ไว้หรือว่าจะกดคอมเมนต์หรืออะไรกันก็ได้นะครับตอนนี้หลังจากนี้ผมจะกลับมาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับสำหรับช่องที่เปลี่ยนชื่อมาแล้วนะครับเอาละ ไปเล่ากันดีกว่าว่าวันนี้เรื่องมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาต้องบอกว่า เคสของศิลปินที่ถูกขโมยเนี่ยไปปล่อยเพลงเนี่ยมีหลายเคสมากๆแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกลับไปที่ลิขสิทธิ์ก่อนนะครับคือเพลงของเรานะครับ1เพลงเนี่ยจะมีลิขสิทธิ์ประกอบกันอยู่ด้วย2ส่วนด้วยกันนะครับผมส่วนที่1นะครับนั่นคือหัวใจของเพลงก็คืองานดนตรีกรรมนะครับมันประกอบไปด้วยคำร้องและทำนองนะครับประกอบกันเข้าไปเป็นงานดนตรีกรรม ลิขสิทธิ์ส่วนที่2เรียกว่าสิ่งบันทึกเสียงนะครับลิขสิทธิ์ส่วนที่2เนี่ยมันมาจากการเอาส่วนที่1ไปเข้าห้องอัดในสตูดิโอแล้วก็ทำขั้นตอนของ Mix Master ออกมานะครับโดยทุกคนต้อง รู้กันไว้โดยทั่วกันว่าลิขสิทธิ์2ส่วนนี้ผู้ที่ถือลิขสิทธิ์อาจจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ใช่ก็ได้นะครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับก็เพราะว่าในลิขสิทธิ์ส่วนที่1นะครับงานดนตรีกรรมเนี่ยคือผู้แต่งนะครับศิลปินที่มีนักแต่งเพลงเนี่ยไม่ว่าจะกี่คนก็ตามใน1เพลงเขาอาจจะถือส่วนของตัวเองหรือว่ามีคนหนึ่งที่เป็นผู้ที่ถือลิขสิทธิ์งานดนตรีกรรมนั้นไว้ของเพลงนั้นนะครับอันนี้อยู่ที่เคสเลยแต่ว่ามันสามารถมีได้มากกว่า1คนส่วนลิขสิทธิ์ส่วนที่2นั่นคือลิขสิทธิ์สิ่งบันทึกเสียงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นค่ายเพลงนะครับค่ายเพลงจะถือสิ่งนั้นแต่ว่าถ้าเป็นศิลปินอิสระคุณก็มีหน้าที่ถือสิ่งนั้นเป็นของตัวเอง ทีนี้เนี่ยพอมันมีลิขสิทธิ์2ส่วนถามว่าลิขสิทธิ์มันทำงานเลยหรือเปล่าเมื่อคุณแต่งเพลงเสร็จแน่นอนครับ ลิขสิทธิ์เพลงมันทำงานทันทีเมื่อคุณสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้วแต่ว่า เหตุการณ์ที่ถูกโจรขโมยเพลงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีช่องโหว่เกิดขึ้นครับในตอนที่ลิขสิทธิ์เพลงนั้นมันยังไม่ได้ทำงานอย่างที่ถูกที่ควรแล้วกันนะครับ ช่องโหว่ที่เกิดขึ้นมันมาจากตอนที่ศิลปินทั้งหลายเนี่ยพวกเราบางทีใจร้อนนะครับทำเพลงเสร็จร้อนอยากรีบปล่อย ก็เอาไปใส่กับภาพปกหรือว่าวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แล้วไปอัปโหลดขึ้นในระบบของ YouTube นะครับ YouTube ในที่นี้มันเป็น user generate content นะครับ คือเป็นคอนเทนต์ที่ใครก็ตามนะครับ ผู้ใช้งานเอาเสียงเอาเพลงเนี่ยมาประกอบกับภาพแล้วอัพขึ้นไปนะครับ มันหลากหลายแน่นอน แต่อย่าลืมว่า YouTube นั้นไม่ได้มีระบบ Register ลิขสิทธิ์อยู่ในตัว ถ้าไม่ใช่ระบบของผู้จัดจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับ คือโดย YouTube แล้วเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มสำหรับอัพคอนเทนต์วิดีโอใช่ไหม ถ้าคุณยังไม่ได้ผ่านโปรแกรมนะครับ มันก็ยังไม่ได้มีเครื่องมือในระบบหลังบ้านเท่าไหร่นะครับ แต่กรณีของเพลงมันต่างออกไปครับ คือการที่คุณจะให้เพลงของคุณไปทำงานบน YouTube และถูกคุ้มครองทางลิขสิทธิ์ด้วย คุณต้องเอาไป submit หรือว่าลงทะเบียนเพลงนั่นแหละครับ ไปส่งอยู่กับบริษัทตัวกลางนะครับ ซึ่งถามว่าบริษัทตัวกลางพวกนี้เป็นใครนะครับ เรามีภาษาในอุตสาหกรรมเพลงว่า distributor หรือว่าผู้จัดจำหน่ายนะครับ โดยผมจะขออนุญาตแบ่งเป็น2เลเวลแล้วกันนะครับสำหรับผู้จัดจำหน่ายเลเวลบนกับเลเวลล่าง จะเรียกว่าข้างบนและเป็นเลเวล2แล้วกัน ข้างล่างเป็นเลเวล1เริ่มกันที่เลเวลที่ 2 ก่อนนะครับ ข้างบนเนี่ยเลเวลที่ 2 คือบริษัท distributor ที่มีตัวมีตนนะครับ แล้วมีความจริงจังมากกว่าเลเวลที่ 1 ถามว่ามันแบ่งยังไงครับความจริงจังนะครับ ต้องบอกว่ามันมาจากการที่พวกเขามีทีมงานในการดูแลจัดการนะครับ ให้กับลูกค้าศิลปินที่เซ็นสัญญาเข้าไปร่วมนะครับ โดยขั้นตอนการเซ็นสัญญาเนี่ยมีการคัดกรอง เรียกว่าระดับของศิลปิน มีการดูรายได้ขั้นต่ำมีการดูยอดวิวขั้นต่ำนะครับ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาเพื่อไปเปิดสมัครสมาชิกกับเขาใน distributor ในระดับที่2เนี่ยถามว่ามีใครบ้างนะครับ ก็ผมจะไล่ชื่อเท่าที่จะพูดได้แล้วกัน ก็มี Believe นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักดีนะครับ Believe 1RPM Orchard นะครับ หรือว่าในไทยเจ้าของไทยเองก็จะมี Solution One นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ 3-4 เจ้าในประเทศไทย อาจจะมีมากกว่านี้อีก แต่ว่าในไทยเท่าที่เรา active แล้วก็ทำงานกันเนี่ย ก็มีอย่างที่ผมพูดชื่อไปนะครับ นั่นคือเลเวลที่ 2 พวกเขาจะมีทีมงานในไทยสามารถติดต่อได้ แต่ว่าข้อหนึ่งเลย คือเขาไม่ได้รับสมัครได้ทุกคนนะครับจำไว้ข้อนี้เลย Distributor ในระดับที่ 2 ไม่สามารถเปิดรับสมัครให้กับทุกคนได้นะครับ เราจะมี Distributor ในระดับที่ 1 ครับ Distributor ในระดับที่1เนี่ยก็คือประเภทที่เรียกว่า DIY Platform นะครับ DIY Platform คืออะไร DIY Platform คือ Do it by yourself นะครับ มันคือแพลตฟอร์มหรือว่าเว็บไซต์นั่นแหละนะครับ ที่ทุกคนสามารถสมัครเข้าไป เสียค่าสมาชิกแบบรายปี แล้วก็เอาเพลงของคุณไปลงทะเบียนจัดจำหน่ายนะครับ ถามว่าแล้วไอ้การจัดจำหน่ายมันคุ้มครองอะไรบ้าง แน่นอน ด้านหน้าคือคุณจัดจำหน่ายเพลงเนี่ยไปให้ผู้ฟังของคุณเนี่ยได้ฟังนะครับ อยู่บน Music Streaming Platform ต่างๆนะครับ Music Streaming เนี่ยก็คืออย่าง Spotify Apple Music YouTube Music แล้วรวมถึง TikTok แล้วก็ Instagram อะไรเงี้ยนะครับ เป็นผู้ให้บริการเนี่ยในภาษาอุตสาหกรรมจะเรียกกันว่า DSP นะครับ Digital Service Provider ผู้ที่ให้บริการแพลตฟอร์มบนดิจิทัลนะครับ เขาไม่ได้รับคอนเทนต์เพลงนะครับจาก ผู้ใช้งานทั่วไปหรือศิลปินได้โดยตรง เขาต้องทำงานผ่านตัวกลางก็คือ Distributor นั่นแหละนะครับ ทีนี้เนี่ยไอการเข้าไปส่งตรงนั้นเนี่ยในแพลตฟอร์มของ Distributor ระดับที่1นะครับ มันง่ายกว่า มันมีการสมัครเข้าไปสมัครสมาชิกรายปี แล้วก็แค่ส่งเพลงขึ้นไปในระบบ ให้เพลงวิ่งไปเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม แล้วในขณะเดียวกัน มันก็ทำการบันทึกลิขสิทธิ์เพื่อคุ้มครองของมันเองในตัวด้วย ไม่ให้ใครคนอื่นเข้ามาหรือว่ามายิงเพลงในระบบเพื่อมาชน แต่ ช่องโหว่มันเกิดตรงนี้ครับ ใน Distributor ประเภทที่ 1 DIY Platform เนี่ย มันคือช่องโหว่เพราะว่า ทุกๆคนที่สมัครมันคือใครก็ได้นะครับ ที่ผมพูดว่าใครก็ได้เนี่ย เพราะว่า คุณเป็นใครมาสมัคร Account เขารับหมด มันคือทุกคนที่อยากมีเพลงทุกคนที่มีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว ทุกคนที่อาจจะแต่งเพลงขึ้นมา1เพลง แต่ไม่ได้อยากจะเป็นศิลปินจริงจัง อยากเผยแพร่เพลงของคุณบนสตรีมมิ่งคุณก็แค่มาสมัคร DIY Platform แล้วปัญหามันเกิดอะไรขึ้นตามมานะครับ Account ที่มาสมัครกันเองนั่นแหละครับ มันไม่สามารถคัดกรองได้เหมือนใน Distributor Level ที่ 2 อย่างที่ผมบอกนะครับ Level ที่ 2 อย่าง Believe 1 RPM All Chart Solution 1 เขามีการรับสมัคร แบบที่ต้องคัดกรองลูกค้า เขาไม่ใช่ว่าเปิดแจกใบสมัครแล้วเข้ามาหาเขา เขาใช้ Connection ใช้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ใช้ดู Data มากมาย เพื่อบอกว่าคนคนนี้เป็นศิลปินจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ในขณะที่ เลเวลที่ 1 ใครก็ได้สมัครนะคุณเห็นความต่างแล้วเนาะสำหรับ Distributor Level 1 กับ 2 ช่องโหว่มันเกิดตรงนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาที่เราพบกับเคสของ P9D นะครับ คือมันมีคนโหลดเพลงที่ P9D เนี่ยปล่อยแค่บน YouTube ไม่เคยเอาเพลงนี้ไปลงทะเบียนกับ Distributor ที่ไหนมาก่อนนะครับ ปล่อย YouTube อย่างเดียว นึกภาพตาม เพลงนั้นไม่เคยอยู่ในสตรีมมิ่งไหนเลย เท่ากับว่ามันไม่เคยถูกขายในร้านค้าบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งและไม่เคยถูกปกป้องลิขสิทธิ์บนดิจิตอลด้วยนะฮะนั่นคือช่องโหว่ที่ทำให้โจรเนี่ยมันดาวน์โหลดออกไป แล้วไปส่งอยู่กับ DIY แพลตฟอร์มนะครับ โป๊ะเชะ เพลงนั้นถูกยิงออกไป โดยใครก็ไม่รู้ โดยที่ P9D มารู้ทีหลังตอนที่มีคนบอก หรืออาจจะเจอเองว่าเพลงมันไปขึ้นอยู่ใน Music Streaming นะครับในเคสของ P9D นะครับ ศิลปิน ตรงนั้นเนี่ยเรา มองสังเกตจับสังเกตค่อนข้างง่าย เขาไม่ได้ใช้ชื่อว่า P9D เขาตั้งชื่อว่าป๊อกเก้าเด้งนะครับ แต่ บางคนแฟนเพลงบางคนอาจจะฟังแบบ playlist หรือว่าอัลกอริทึมแล้วมันแนะนำต่อๆกันมา หรือบางทีค้นชื่อเพลงที่อยากฟังของ P9D โดยที่ลืมดูว่าศิลปินเขาชื่อป๊อกเก้าเด้ง คือในความเป็นจริงเนี่ยเราทุกคนรู้ว่า P9D มีชื่อเล่นๆที่เราเรียกกันว่าป๊อกเก้าเด้งเนาะแต่ artist name นะครับ artist คือชื่อศิลปินของเขาเนี่ยคือ P9D ทีนี้พอเขาไปใช้ชื่อว่าป๊อกเก้าเด้งนั่นคือจุดสังเกตที่ 1 ที่เราจะสังเกตได้ว่านั่นคือเพลงของโจรหรือเปล่านะครับคำว่าเพลงของโจรคือเพลงที่โจรเนี่ยขโมยมาจากศิลปินจริงๆ ไปเผยแพร่บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับถ้าเราพลาดเราไม่ได้ดูก็จะเกิดอย่างที่ยอด stream มันวิ่งไปนั่นแหละอาจจะหลักหมื่นหลักแสนในบางเพลง คนอาจจะไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่ได้สังเกตตรงนี้อาจจะฟังผ่าน playlist หรือว่าอัลกอริทึมมันแนะนำมาให้ ถามว่าแล้วเราจะป้องกันเคสนี้ยังไงนะครับ ย้อนกลับไป การลงทะเบียนกับตัวกลางสำคัญมากนะครับ ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงถ้าสมมติเราไม่มีตัวกลางเลเวลที่ 2 หรือเรายังไปไม่ถึงในตัวกลางระดับเลเวลที่ 2 เราก็ต้องไปสมัครในเลเวลที่ 1 นั่นแหละครับ ไปสมัครเว็บไซต์อย่าง TuneCore DistroKid CD Baby Ditto Music นะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม DIY ใน Distributor ประเภทที่ 1 นะครับ เลเวลต่ำสุดล่างสุดที่คนทั่วไปจะเข้าไปถึงนะครับ สมัครสมาชิกเอาเพลงลงทะเบียน มีข้อแม้นิดหน่อย คุณต้องทำให้ผ่านกฎของ แพลตฟอร์ม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวในอนาคตผมจะมาเล่าเพิ่มเติมนะครับถึงกรณีของศิลปิน AI แต่ว่านะวันนี้ขออยู่กันที่เรื่องของคนทั่วไปที่ใครมาเปิดก็ได้ก่อนนะครับ การป้องกันตรงนี้มันเป็นขั้นที่ 1 ถ้าเรามีเพลงของตัวเอง ถ้าเราทำเพลงอย่างถูกลิขสิทธิ์จริงๆนะครับ ให้ไปสมัครกับตัวแทนตัวกลางเนี่ยในเลเวลที่ 1 ก็คือ Distributor เลเวลธรรมดาเนี่ยไว้เลยแล้วส่งเพลงขึ้นไป โดยที่กำหนดวันปล่อยเพลงอ่ะล่วงหน้าสักนิดสักนิดนึงอ่ะคือมันมีกระบวนการการตรวจคอนเทนต์เนาะว่าเพลงพวกนี้ผ่านกฎหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทำเพลงเสร็จอย่าเพิ่งรีบปล่อยลงบน YouTube ถ้าไม่อยากเสียโอกาส หรือถ้าไม่อยากถูกขโมยไปนะครับ เพราะว่าถ้าถูกขโมยมันแก้ได้แต่ใช้เวลานะครับสำหรับแฟนเพลงล่ะแล้วเราจะช่วยศิลปินได้ยังไงนะครับ การที่เป็นแฟนเพลงและเราฟังเพลงของศิลปินและเราชอบศิลปินคนนี้มากๆเนี่ยเราควรจะต้องรู้ครับว่าศิลปินเขามีนิสัยชอบเอาเพลงไปปล่อยสตรีมมิ่งก่อนหรือหลังหรือแบบไหนหรือไม่ปล่อยเลยนะครับด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างแฟนเพลงอาจจะต้องรู้แล้วก็ต้องช่วยกันสอดส่องถ้ามีกรณีที่โดนขโมยไปอีกแล้วแฟนเพลงเลื่อนผ่านเราต้องสังเกตอย่างที่ผมบอกชื่อศิลปินตรงหรือเปล่า ชื่อศิลปินน่ะมีการบิดได้หลายวิธีการให้อ่านใกล้เคียงก็ได้เพราะเวลาคุณเลื่อนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งคุณอาจจะไม่ได้มาโฟกัสมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแฟนเพลงอาจจะต้องช่วยสอดส่องนิดนึงแล้วแจ้งเรื่องนี้ให้กับศิลปินโดยที่การ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับอันนี้ผมจะพูดเผื่อๆในกรณีของศิลปินเลยแล้วกันนะครับการแก้ไขปัญหาเนี่ยคุณต้องรู้นะครับในการแก้ไขปัญหาการติดต่อไปที่ตัวแทนนะครับ1เราสามารถดูได้นะว่าเพลงนั้นที่ถูกจัดจำหน่ายอยู่กับตัวแทนเจ้าไหนนะครับโดยมันมีแพลตฟอร์มบางอันเนี่ยที่มันแสดงผลว่าเพลงนี้ถูกยิงมาจากใครหรือ 2ถ้าหาตัวกลางไม่เจอว่าเพลงนี้ถูกส่งมาจากตัวกลางไหนให้ไปหาในตัว DSP หรือว่าผู้ให้บริการสตรีมมิ่งนั่นแหละนะครับอย่างเช่น Spotify เองเขาจะมีลิงก์สำหรับแจ้งการละเมิดลิขสิทธิ์อยู่นะครับเข้าไปดูในลิงก์ได้หรือว่าค้นใน Google ก็ได้นะครับเข้าไปแล้วไปแจ้งนะครับแฟนเพลงก็สามารถช่วยแจ้งช่วย report ได้นะครับส่วนศิลปินเองยิ่งต้องรักษาประโยชน์ของตัวเองนะครับกรณีการแจ้งช้าเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ยอดฟังที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเขาจะตัดรอบรายได้กันประมาณ1เดือนหรือ3เดือนถ้ามีการแจ้งช้ากว่านั้นนะครับเท่ากับยอดฟังที่เกิดขึ้นมันจะวิ่งไปที่เจ้าของ Account นะครับ เจ้าของ Account ที่เปิดไว้กับ Distributor นั่นแหละนะครับเงินมันจะวิ่งเข้าไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้แต่ถ้ากรณีที่เขายังไม่กดออกแล้วมันโฮตัวเลขไว้เงินมันจะไม่ไปถึงโจรแต่ว่าในทางศิลปินเองแล้วก็เสียโอกาสนั้นนะครับแทนที่ยอดฟังนั้นจะเป็นของเพลงของเราจริงๆนะครับผมเอาล่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของเรื่องของโจรดิจิทัลที่มันเกิดขึ้นจากการขโมยนะครับหลังจากนี้คิดว่าศิลปินหลายๆท่านนะครับที่อยากจะปล่อยเพลงอย่างรวดเร็วอาจจะต้องทำงานล่วงหน้าและเผื่อเวลากันนิดหนึ่งนะครับไม่ให้เพลงของคุณตกเป็นเหยื่อของโจรดิจิทัลเพราะว่าช่วงนี้นอกจาก P9D ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนผมเคยเจออีกหลายเคสก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มาเล่าให้กันฟังนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเล่าใครอยากให้เล่าเรื่องอะไรหรือว่าศิลปินท่านไหนมีติดปัญหาอะไรเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้คอมเมนต์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจอเรื่องอะไรกันต่อไปก็ขอฝากช่องของ Hock Dechathorn เอาไว้ด้วยนะครับผมจะกลับมาในชื่อนี้ในการทำคอนเทนต์ให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเพลงแล้วก็เรื่องราวอัปเดตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเป็นศิลปินหรือว่าแฟนเพลงที่ต้องรู้กันไว้บ้างนะครับเอาล่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ